สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลังค่ะ คือเดือนมิถุนาจนถึงเดือนธันวาคมกัน เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ค่ะ และเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรื่องดวงรู้ก่อนได้เปรียบค่ะการดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่รับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ยังไงรู้ไว้ก่อนก็จะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าในแต่ละราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรในครึ่งปีหลังกันบ้างค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังของชาวธนูเป็นภาพกว้างๆนะคะ ว่าดวงดาวที่โคจรจะส่งผลกับชาวธนูในเรื่องของการงานการเงินความรักอย่างไรบ้างเราไปชมกันค่ะ สำหรับดวงดาวใหญ่ๆสำคัญส่งผลกับชาวธนูเริ่มที่ดาวพฤหัสค่ะ เพราะว่าเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ จะหมายถึงเรื่องครอบครัว สินทรัพย์ต่างๆ และขณะนี้ดาวก็อยู่ในเรือนพันธุ จากนี้จนไปถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปีหน้า ซึ่งส่งผลดีให้กับชาวธนูถือว่าเป็นปีที่คุณโชคดีเกี่ยวกับบริวาร ลูกน้อง บุตรหลาน ที่จะช่วยคุณทำเงินสร้างเงินให้กับคุณหรือหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มีการลงทุนเริ่มทำธุรกิจ หรืออาจจะเพิ่งเปลี่ยนงาน หรืออาจจะมีไอเดียทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม หรือมีความรู้สึกว่าอยากลงทุนหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนนี้ก็จะเป็นงานประเภทเกี่ยวกับเด็กการศึกษา สัตว์เลี้ยง การอบรมพัฒนาความรู้ด้านต่างๆ งานที่ปรึกษา อันนี้จะได้ผลดีรุ่งเรืองดีในรอบปีนี้เลยค่ะ ในปัจจุบันนอกจากดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนพันธุแล้วก็ยังมีดาวพระราหู ซึ่งพระราหูจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสหัชชะ หมายถึงเรื่องการเงินการลงทุน หรืออาจจะมีโชคดีในเรื่องของแวดวงสังคม คุณจะมีชื่อเสียงในวงการงาน แล้วก็จะได้รับโชคดีในเรื่องของ connection ต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลดีด้านการเงินการงานให้คุณค่ะ เพราะว่าทั้งดาวพฤหัสและดาวราหูเล็งไปที่เรือนลาภผล ดาวราหูส่งผลดีแบบนี้ยาวๆไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม แล้วก็จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุของชาวธนู ดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนไหนก็จะย่อมส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เมื่อไปอยู่ในภพเรือนพันธุที่หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยสินทรัพย์ต่างๆ ครอบครัวเครือญาติอันนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ และนอกจากนี้ยังส่งกำลังถึงดาวมฤตยูในภพอริ ซึ่งหมายถึงว่าจะเป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ เช่นคุณอาจจะต่อเติมซ่อมแซมบ้าน มีการย้ายที่อยู่ที่หลับนอน หรืออาจจะได้เดินทางบ่อยๆ และอาจจะมีความกดดันในเรื่องของภาระความรับผิดชอบในครอบครัว อาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือบานปลายเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ค่ะ ดาวราหูยังเล็งไปที่เรือนการงานสำหรับครึ่งปีหลังจึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบงาน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการเดินทางบ่อยๆอันเนื่องมาจากงาน ซึ่งอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนงานก็ได้ค่ะในมุมการงานและธุรกิจ อันนี้คุณจะได้ประโยชน์จากดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งพันธุ อันนี้ไปประมาณหนึ่งปีครึ่ง ส่งผลดีต่องานประเภทงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างภาษา งานออนไลน์ ธุรกิจที่ทำในครอบครัว เช่นธุรกิจกงสี ธุรกิจที่เกี่ยวกับการซ่อมแซม หรือตกแต่งต่อเติมบ้าน หรืออาจจะเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย หรือว่ารถหรือว่าเป็นสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาขายไปหรืองานบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พูดไปค่ะ อันนี้จะได้ประโยชน์และดียาวไปหนึ่งปีครึ่งเลยค่ะ สำหรับดาวเสาร์ก็เป็นดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งและเป็นดาวการเงินของชาวธนู อยู่ในเรือนสหัชชะ และจะอยู่ในภพเรือนนี้ระยะเวลาราวๆสองปีครึ่ง ซึ่งในเรือนนี้ก็ยังมีพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนด้วย แต่ดาวทั้งสองเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ส่งผลดีให้กับชาวธนูในเรื่องของเพื่อนฝูง วงสังคม คอนเน็กชัน และจะส่งผลดีกับผู้ที่ทำงานเป็นทีม หรือทำงานเป็นลักษณะผลประโยชน์ต่างตอบแทน งานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมาย งานประเภทตัวกลาง งานแบบติดต่อประสานงานต่างๆ งานออนไลน์ งานต่างประเทศ ต่างภาษา อันนี้จะส่งผลดีสร้างเงินสร้างทองได้ดีในรอบปีนี้ค่ะ มาต่อที่ดาวมฤตยูที่เป็นดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนความไม่แน่นอน และตอนนี้อยู่ในภพอริของชาวธนู จะอยู่ยาวๆไปประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเลยนะคะ ส่งผลในเรื่องของคู่แข่งผู้ไม่หวังดี การเงินการลงทุน ปัญหาอุปสรรค และยังส่งผลถึงเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ แต่ก็อาจจะส่งผลได้ไม่มากนัก เพราะว่าอยู่ในภพเรือนที่ลดทอนอิทธิพลของดาวมฤตยูลงได้ค่ะ และพอดาวเสาร์ในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้ว จะส่งผลถึงดาวมฤตยูและส่งผลต่อชาวธนูในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย อันมาในเรื่องของครอบครัว บ้าน บุตร บริวาร คนในรับผิดชอบ รวมถึงอาจจะมีเหตุให้มีค่าใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแบบไม่ทันคาดคิด ก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เนื่องจากดาวมฤตยูค่ะ สำหรับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนนี้การงานที่จะได้รับประโยชน์จะเป็นงานประเภทที่อยู่ไกลบ้าน งานที่ต้องทำเกี่ยวกับต่างประเทศไม่ค่อยได้กลับบ้าน งานที่เกี่ยวกับการต่อเติมซ่อมแซมบ้านเรือน งานเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา งานที่ปรึกษา แล้วก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของช่วงนี้ศัตรูอาจจะแพ้ภัยตัวเองหายไปเอง อันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยสรุปในครึ่งปีหลังของชาวธนูจุดที่โดดเด่นและดีคือเรื่องเกี่ยวกับตัวเองนะคะ คุณจะมีการเติบโตขึ้นรุ่งเรืองขึ้นจากความสามารถของตัวคุณเอง โอกาสการลงทุนต่างๆที่ตัวเองเห็นเอง ลงมือทำเอง การเงินไปอยู่ในเรือนของเพื่อนฝูงสังคม อาจจะทำให้คุณต้องรอบคอบขึ้นนะคะ ในเรื่องของการที่งานที่จะไปเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารหุ้นส่วนรวมถึงเรื่องของการคบค้าสมาคม หุ้นส่วนต่างๆ การลงทุนต่างๆ หรือรวมถึงระบบงานในช่วงครึ่งปีหลังด้วยค่ะ เพราะว่าอาจจะมีบางช่วงที่การงานการเงินดี เติบโตรายรับเยอะ แต่บางช่วงการงานก็อาจจะมีอุปสรรคมาก งานช้า สิ่งที่คุณรอคอยอาจจะเคลื่อนออกไปได้ค่ะ โดยคลิปนี้ทำเป็นภาพรวมเน้นไปที่จุดเด่นของการเดินแต่ละดาวที่กระทบกับราศีของคุณ จะเป็นภาพกว้างๆในเรื่องเด่นของแต่ละด้านนะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนก็ยังคงมีดาวจรหลายดวงที่โคจรมาเป็นทั้งคู่ศัตรูและคู่มิตรและเป็นราชาโชค อันนี้สามารถติดตามในคลิปรายเดือนที่ลงลึกในแต่ละเดือนได้ค่ะ ทางทีมงาน THE PAYAKORN ก็ทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงกด subscribe ติดตามไว้นะคะรับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง THE PAYAKORN เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ